ช่วง Shake Up กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Shake Up กับช่วง Shake Up ครับผมตลอด
Shake up
สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาตอนรายการเราตั้งไข่ใหม่ๆเนี่ยเราหาคนแข่งกันไม่ได้นะฮะก็เขาเรียกว่าแนะนำตัวพวกเราทั้ง
ใช่ ใช
สาม คนไป่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เพื่อให้รู้ประวัติพวกเราสักนิดนึง
ครับแล้ววันนี้เนี่ยทั้งฟางและก็แอนได้ไปหาสมาชิกที่จะมาแข่งเกมกันในวันนี้กับช่วง Shake Up ได้แล้วด้วย
ใช่แล้ว
ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยพี่ไม่รู้ว่าฟางและแอนจะพาใครมาบ้างให้ฟางเนี่ยมาแนะนำว่าไปเอาใครมา
คนของฟางนี่นะ บอกเลยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม
ครับ
คือไปสนามบอลทุกวันค่ะ
โอ้โหไปเตะบอล
ขโมยลูกบอลเขาใส่
ขี้ขโมย
ปูได้แย่มากแล้วก็ชงตบได้สุด ทุเรศที่สุด โอเคไปเอาเข้ามาดีกว่า
เขา อย่าเพิ่งดิยังไม่จบเลย
เอาอย่าไม่จบโอเคเอารีบรีบรีบอ่ะ
จะบอกว่าคนนี้เขาเกิดมาเพื่อ ฆ่าเมสซี่
โอ้โห
ขยี้โรนัลโด
ไอ้ยัก
ซันโวทุกแมตช์ อะไรต่อ
ผมพอแล้วมันไปได้ไม่เกินสามประโยค
มาเจอ มาเจอเลยดีกว่า
เอาเข้ามาแนะนำตัวดีกว่า
น้องเบอร์ค่ะ
โอ้ ถ้าจะโม้แค่นี้นะ
เป็นไง
เดี๋ยวสิดิ
แกเอาแล้ว
หน้าตา
ให้เขาถามชื่อก่อนโอ
โอ้อยากอวดอะอ้ยากอวด
แนะนำตัวหน่อยครับชื่อเสียงเรียงนามอะไร
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโบค่ะ
น้องโบโอ้โหน่ารักน้องโบวันนี้มาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามั่นใจแค่ไหนว่าจะมาแข่งเกมกับทีมทีมเดอะแอนเขา
ก็ เออ
เรื่องฟุตบอลเนี่ยความรู้มากแค่ไหนดีกว่า
เกินร้อยค่ะ
เกินร้อยนะฮะน้ำหนัก
ไม่ถึง
อ๋อมั่นใจแค่ไหนกับสมาชิกในทีมวันนี้คิดว่าจะชนะแอนเขาได้ไหม
ก็หน้าตาก็ชนะแล้วอะ
เนาะ ถ้าแค่นี้อย่าเพิ่งเอามาโม้
นี่
เดี๋ยวรอดูของหนู
ฟางพาใครมา
เอ๊ะ
เอาเออแอนพาใครมา
โถพี่แค่เล่นฟุตบอลหนูทำได้ทุกอย่างตีลังกาฟอนวอล์กสกอร์เปียนที่สำคัญกระโดดเด้ากลางอากาศด้วยนี่เราจะไม่
กระโดดเด้ากลางอากาศ
ทีมผมทำได้ทุกอย่าง
โอ้โหเอาเอาตัวเข้ามาเลยเอาตัวเข้ามาเลยดีกว่า
พร้อมยังครับ ไปเลยค่ะน้องน้องแพรว วิกกี้ เปิดฟ้าค่ะตื้อเดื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 อตื้อเดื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 อ
ภาพนี่เดินมาอย่างกับนางสาวไทยนะฮะแนะนำตัวชื่อเสียงเรียงนามให้คนทางบ้านรู้จักหน่อยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวนะคะ
ครับผมชื่อแพรอายุเท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
อยู่แถวไหนครับเนี่ย
เอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอา ถามเขาให้เขารู้ไงว่าเราจะได้คนดูจะได้รู้ด้วย
วันนี้แข่งเกมไม่ต้องโม้
อ๋อโอเคเกมแรกเนี่ยบอกเลยนะฮะเราจะใช้ความแม่นเป็นหลักกับเกมฟุตบอลลิง เราก็ปล่อยให้สาวๆได้คู่ขี้สูจีดูดีปรึกษาแท็กติกการวางแผนกันว่าเขาจะเอาอะไรงัดออกมาสู้กันนะครับผมสาวๆนี่เวลามองเขานี่ น่ารักจริงๆเลย
เราต้องใช้แบบว่าสายตาที่เฉียบคม มองไปยังเป้าหมาย เล็งให้ดี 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 แล้วก็จับเข้าไปเลย
นี่นะ หลังจากที่ไปฝึกซ้อมมาทั้งอาทิตย์ ดูกล้ามขาซะก่อน
ดูนี่ด้วยค่ะ
ดู
ดู
อาศัยคล่องรวดเร็ว ไม่เป็นไร เรามีทั้งแน่นๆ ทั้งคล่องๆ
รับรอง คะแนนเป็นของเรา เฮ้ย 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 หน้าตาก็ชนะแล้วเนาะ
ทีมนู้นได้ซ้อมเปล่าก็ไม่รู้ เนาะมัวแต่ไปกระโดดเหาะกระโดดเหาะอะไร
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเตรียมความพร้อมดังนั้น ไปรับโทษเลยไปเลย
โดนแน่โดนแน่
ยังไงก็ชนะ
โดนแน่ เราชนะแน่นอน น้องแอนนะ แพ้ ยังไงก็แพ้ค่ะ
เอาล่ะครับทั้งสองทีมเนี่ยก็เรียกได้ว่าพร้อมแล้วนะฮะเพื่อไม่เป็นการสาเวเลียเสียเวลาเราจะให้มาเป่ายิงฉุบใครชนะได้เริ่มเล่นก่อน
จ้ะ เป่ายิงฉุบหรอเบสิกไปเปล่าวะ
ใช่เอามา เออนี่แหละง่ายๆเด็กๆเลยเอาหนึ่งสองสาม
โอ้
โอเคเป็นน้องแอนเริ่มก่อนครับผม
เราจะมาแอบดู skill เขาก่อน
สิบพินนี่เอากี่พินดีที่จะล้ม
ให้สิบเอ็ดพินเลยพี่
มันมีแค่สิบอ๋อจะเอาเหมาหมดนะ
วืดไงวืดวืดไปเลย
โอเคงั้นเราไปดูฝีมือของเขากันดีกว่าว่าตามพี่มา
ไป
ว่าครั้งแรกของเขาเนี่ยจะยิงได้ไปสักกี่พินกันกติกาง่ายๆมีโอกาสเพียงครั้งเดียวยิงยังไงก็ได้ให้มันล้มให้เยอะที่สุด เอาเอากี่พินดีเอากี่พินดี
สิบพินเลย
โอเค โอเคครับคนละครั้งครับผมทีมแอนเริ่มก่อนนะครับ เขาจะล้มได้กี่พินครับเชิญครับแอน
ไกลขนาดนี้เอาแว่นไหม
เอาแล้วโอ้โห
ไม่โดนเตะไปไหนเลย
ไม่ได้เลยครับผม
ไม่ไม่ใกล้เคียงเลย
ศูนย์คะแนนมันเกิดอะไรขึ้นครับแอนครับมันเกิดอะไรขึ้นครับ
หนูสายตาเอียง
สายตาเอียง
แอนเห็นพินน่ะอยู่ข้างหลัง
อ๋อสาย
ทีมงานทีมงานทีมงานน่ะตั้งผิดตามจริงมันต้องอยู่ข้างหลังไง
สาย โอ้ยอย่างนี้ทีมงานถือว่าแย่มากนะฮะ
แย่มาก
ใช่แล้วกูได้เราด้วย
ปรากฏ
ดูขาด้วย
ความกดดันมันอยู่ที่น้องแล้วฮะตอนนี้เนื่องจากหัวหน้าทีมเราเนี่ยไม่เอาไหนเลยนะฮะยิงถากซ้ายออกไปสักแต้มก็ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยอยู่ที่เราแล้วว่าเราจะเอากี่แต้มเชิญครับครั้งที่สองของทีมแอนจะได้กี่เม็ดนะครับหลังจากที่ดอกแรกว่าวหมดเลยไป
ท่าเยอะเดี๋ยวก็เหนื่อยก่อน เนี่ยเนี่ยเออพอจะเตะจริงไม่มีแรงไง
แล้วสู้
เฮ้ย โอ้โห สุดยอดครับผมสุดยอด
มากลับมาเดี๋ยวหัวแตก
หอยจะทิ่มหน้า สำหรับทีมแอนครับได้ไปสามคะแนน คิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะเหรอ
เยอะเด็
สามคะแนนคิดว่าเขาจะชนะเราได้ไหมฮะ
โอ้ยไม่ได้หรอก
โอ๊ยไม่ได้หรอก
ขนาดฟ้ายังเตะขนาดแอนยังเตะไม่ได้เลย
ขา สู้หนูไม่ได้เลย
นี่
ขาใหญ่ขนาดนี้ได้แค่สามเองขาเล็กเรียนได้ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดูทีมอีกฝั่งนึงว่าเขาจะมากกว่าสามแต้มหรือเปล่าไปครับ เอาละฮะหลังจากที่ทีมแอนเนี่ยเขาซัดไปสามคะแนนคิดว่าไงสู้เขาได้หรือเปล่าไหวไหม
เขายิงกี่ลูกพี่เบล
เขายิงสองครั้ง
ได้สาม
ใช่
ฟังยิงแค่ครั้งเดียวก็เกินแล้วว่ะ
โอ้โห
ครั้งเดียวก็เกินสามแล้วพี่เบล
ช่างมันน่าโอเคครั้งแรกของทีมฟาง โอ้โห สามแต้มไปเด้ โอ้โหเอาแล้วอันนี้คือเสมอสามคะแนนครับผม
บอกแล้วบอกแล้วนี่แค่เปิดมานะเท่าไหร่พี่เบลนับเลย
สามแต้มทีมฟางทำไปได้สามคะแนนครับนั่นหมายความว่าตอนนี้เขามีโอกาสยิงอีกครั้งหนึ่งและคะแนนได้เท่ากับทีมแอนไปแล้วด้วย
เตะโดนไหม
จะนำหรือเปล่าต้องดูแล้วฮะ
มันมีแค่เสมอกับชนะ
ไม่มีแพ้แล้ว
ไม่มีแพ้แล้วแน่นอน
โอ้โห
สบายใจแล้วตอนเนี้ย
โอเค ยิงโดนอย่างน้อยหนึ่งพินเพื่อเฉือนชนะ ในเกมนี้ เริ่มครับ
รัว รัวขอเสียงค่ะ
นี่ถ้ามีกองกีฬาสีจะดีป่ะยิงดีป่ะยิงลูกนี้เร็วโอ้โห
บอลกระโดด
นิดเดียวครับผมนิดเดียวเท่านั้นโอ้โหแทนที่จะเฉือนชนะ
บอลกระโด ด บอลกระโดดไม่เป็นไร
เสมอ
เสมอ
เหมือนฟ้าลิขิตไว้ครับทั้งสองทีมเสมอกันไปอย่างละสามคะแนนครับเกมแรกนี้กับเกมฟุตบอลลิง
เสมอไม่เป็นไร ไปดูเกมต่อๆไปเลยดีกว่า
และเกมที่สองครับเกมลำเลียงบอลนะฮะเราจะมีลูกบอลอยู่สามขนาดอันดับแรกเลยหนึ่งคือลูกเทนนิสเนี่ยเบาและเล็กบอลชายหาดลูกบาสหนักสุด
อืม
ฟางหรือแอนต้องพาบอลเหล่านี้ไปข้ามเครื่องกีดขวางมีเลี้ยวซับซ้อนแล้วก็ไปหย่อนตรงนู้น เมื่อเสร็จลูกแรกแล้วกลับมาจะเลือกลูกไหนก่อนก็ได้ ใครทำครบทั้งสามลูกและเร็วที่สุดถือว่าเป็นผู้ชนะเอาไว้ว่าส่วนใดที่ไม่ใช่มือเราและนำพาบอลไปได้ทั้งสามลูก จมูกเหรอจ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
โอเค
มองข้ามไปได้ยังไง
โอเคเดี๋ยวเราให้ทั้งสองสาวไปเตรียมตัว
แค่ไม่มีมือไม่เป็นไรหรอกนี่เรามีนี่นี่นี่
พูดพร้อมกันเลยเหรอ
หนึบอย่างกับตุ๊กแกหือตรงไหนก็ได้หมดแหละ
เนี่ยเดี๋ยวเอาลูกบาสใช่ไหมเราวางตรงไหล่แล้วก็เอาหัวหนีบกันแล้วก็เดินติ๊ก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 บอลยางหัวเลย
ติ๊ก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 ไป
ไม่พลาดเหมือนเกมแรกแน่นอน
ครับผมและทีมฟางก็พร้อมแล้วนะฮะผมจะจับเวลาและกระเป๋านกหวีดให้สัญญาณมาดูกันว่าทั้งสามลูกทีมนี้จะทำได้กี่วินาทีกันแน่ไปครับ เอาละครับลูกแรก บอลยางโอ้โหดูง่ายมากเลยโอ้โห โอ้โหเอี่ยวหลบสบายเจ็ดวินาทีผ่านครับผม
สบายมากค่ะ
เรียบร้อยแล้วลูกแรกใช้เวลาสิบสามวิเท ท่านั้นให้พี่ช่วยไหม โอเค โอ้โหเฮ้ยมันดูง่ายจังวะเฮ้ย โอ้โหมาแล้วเลี้ยวหลบ
พี่ไหวค่ะ
เอาละครับลูกที่สองผ่านไปสามสิบสามวินาทีผ่านเฮ้ยมันดูง่ายทุกอย่างเลยอ่ะโอ้โห ใช้เอวบีบ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะหลุดเริ่มใหม่ หลุดเริ่มใหม่นะ เริ่มใหม่ครับกลับไปเริ่มใหม่กลับไปเริ่มใหม่ห้าสิบห้าวินาที เอาครับโอ้โหเดินนิ่งๆเดินนิ่งๆเลี้ยวขวาตามด้วยเลี้ยวซ้ายเบี่ยงมาซ้ายใหม่ อ้าว เรียบร้อยครับทั้งสามลูกใช้เวลาไปหนึ่งนาทียี่สิบวิครับผมขอเสียงปรบมือให้ทีมฟางหน่อย
ถือว่าพอใจนะ
หนึ่งนาทียี่สิบเนี่ยดูนาฬิกาเวลาที่ทีมฟางเขาทำได้คิดว่าเราจะเร็วกว่าเขาไหม
เร็วอยู่แล้วเพราะหนูพวกหนูอะวางแผนมาดี
โอเค วางแผนมาดีเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ทีมของแอนเนี่ยจะสามารถลบสถิติหนึ่งนาทียี่สิบวิของทีมฟางได้หรือเปล่าไปชมกันเลยครับเอาล่ะครับผมทีมฟางเขาได้ฝากสถิติหนึ่งนาทียี่สิบวิกับการทำหล่นเพียงหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวไปดูทีมแอนกันว่าเขาจะทำได้กี่วิคิดว่าจะทำหล่นไหมเหมือนเมื่อกี้
ไม่เด็ดขาด
นั่นแน่เอาล่ะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทีมแอนเนี่ยจะทำได้กี่นาทีนะครับฟังนกหวีดจากผมเท่านั้นนะสาวๆ เอาครับเวลาเริ่มจับแล้ว อ้าวค่อยๆเดินออกมาหล่นกลับไปสู่วงกลมใหม่นะสาวๆ เดินช้าๆมีอ้อมกลวยเลี้ยวหลบ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆยังเหลืออีกกลวย เอาละครับยี่สิบสามวินาทีผ่านลูกแรกกำลังจะผ่านไปกับลูกเทนนิส
เข้าแล้วนะเข้าแล้วนะ
เหนือเท้ากับ โอ้โหสบายบือสะดือหมู สบายสี่สิบสี่วินาที ชิวๆเลยนอนเล่นยังได้ โอ้สบายแฮโอ้โห ยังไง หนึ่งนาทีห้าวิ โอ้โห ทีมแอนเป็นผู้ชนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ไม่พลาดเลยนะฮะหนึ่งนาที
อุ้ยพี่ยังลุ้นหน่อยลูกเทนนิสอะเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เลย ลุ้นมาก
โอเค เอาล่ะครับเราจะผ่านไปสองเกมก็เป็นอันเอกฉันท์ว่าทีมของแอนนำไปก่อนสองต่อหนึ่ง เดี๋ยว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  ยังไม่ถือว่าตัดสินว่าเป็นผู้ชนะ
ยัง
คือ
โอ้แค่นี้ก็น่าจะ
เหอะ
ยัง
รู้แล้ว
อ่อยให้เหอะเมื่อกี้เนี้ย เดี๋ยวจะร้องไห้ซะก่อน
โอ้ เอาล่ะครับต้องบอกว่าสัปดาห์หน้ายังมีอีกหนึ่งเกมให้เราได้แย่งชิงคะแนนกันซึ่งเกมนี้พิเศษตรงที่ว่ามีสามคะแนนให้ช่วงชิงหมายความว่าทีมฟ้าก็ยังมีสิทธิชนะถ้าเก็บสามคะแนนรวดได้กับทีมแอนเนี่ยมีสิทธิชนะขาดกันไปเลย
ครั้งหน้าเอาจริงแล้วเนาะ
และครั้งหน้าเนี่ยไม่ได้แค่แข่งเกมนะครับถือว่าเป็นเกมจบแล้วเราต้องมีบทลงโทษทีมที่แพ้ด้วย
เตรียมรอรับกรรมได้เลย
สัปดาห์หน้าเราจะแก้รับยังไง
ครั้งหน้าเอาจริงแล้วชนะแน่นอน เนาะ
คิดว่าครั้งหน้าเราจะตบเขาทิ่มเลยไหมหรือว่ายังไง
ตบทิ่มเลยนะ
สัปดาห์หน้าเรามาติดตามกันนะกับช่วง Shake Up ช่วงที่สี่เนี่ยนะครับแล้วก็สัปดาห์ต่อไปเนี่ยถ้าใครอยากจะมาเล่นเกมคอมเมนต์ไว้ก่อนเลยคอมเมนต์ไว้แล้วผมอยากจะมาร่วมรายการนะครับเดี๋ยวทางรายการเราจะติดต่อกลับไปและอย่าลืมใช่
แฮชแท็กด้วยว่าทีมใคร
ใช่และอย่าลืมเลยสำคัญมากที่สุด subscribe ครับผมเห็นไหมครับด้านบนนี้กดติดตามไว้นะครับรายการเราออกช่วงใหม่มาหรือมีอะไรอัปเดตเนี่ยท่านจะรู้เป็นคนแรกๆของโลกใบนี้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับกลับมาพบกับรายการ
ใช่แล้วจ้า
Shake Up รายการวาไรตี้กีฬาในรูปแบบบันเทิงแบบเติมโซดากับผมเบลลิลิสและ
ฟางเกิดค่ะ
อันนี้ของค่ะ
ครับกลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ปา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